ครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงนะครับ Special Gift Box นะครับ ว่ามันทำอะไรได้บ้างกับกล่องกิลนะครับ Special Gift Box นี่ที่เรากดกดรับกันมานะครับ มันทำอะไรได้บ้างนะครับ ดูแถบข้างบนนี้ครับ ก็คือนะครับ ถ้าเรากดรับมานะครับ กดรับมาแบบนี้เวลาก็จะเดินใหม่นะครับ ทุกๆเลเวลทุกๆอ่าตัวนี้จะอยู่ที่ทุกๆสี่สิบห้านาที เราจะรับได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ รับมาแล้วทำอะไรได้บ้างนะครับ เมื่อเรารับมาแล้วนะครับ มันก็จะมาอยู่ในคลังส่วนตัวของเรานะครับ มันจะเป็นใบแบบนี้นะครับ ก็จะมีระยะเวลานะครับ การหมดอายุของมันนะครับ ถ้าเราไม่กดรับเรื่อยๆนะครับ มันก็จะหมดอายุแล้วก็หายไปนะครับ ถ้าเรากดรับเรื่อยๆ มันก็จะสะสมไว้ในคลังเรื่อยๆนะครับ แล้วมันทำอะไรได้บ้างนะครับ เรามาดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เข้ามาที่นะครับ สะสมไว้แล้วนะครับ หลายๆใบเราก็เข้ามาที่ ATM ในเมืองบดีไอนะครับ เห็นตัว ATM ไหมครับ ตรงนี้นะครับ เราเข้าไปนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่านะครับ เราสามารถเลือกไอเทมที่เราต้องการนะครับ อันไหนที่เรารับได้ มันก็จะสามารถกดเข้าไปรับได้เลยนะครับ สมมุติว่าผมต้องการใบนี้แหละ พอผมลงบ่อย ผมก็จะกดออกมา หรือว่าพวกยาคัสต่างๆนะครับ ค่า อี เอ็กซ์ พี นะครับ skill ผมไม่ต้องการแล้วนะครับ ว่าเราจะสะสมไว้ใบพวกนี้ครับ สามารถแลกตรงนี้ได้นะครับ และเราก็นำไปใช้ได้นะครับ ก็คือในระยะเวลาขอบเขตนะครับ ตัวนี้มีอายุ สาม วันนะครับ แล้วต่อไปนะครับ เราพูดถึงนะครับ กิลนะครับ กล่องกิลมันทำได้อะไรได้บ้างนะครับ ถ้าตัวละครนั้นได้ตั้งค่า เป็นตัวละครหลักของกิลนะครับ จะมีแถบสีเขียวนะครับ เกรดสีเขียวขึ้นมาในด้านบนซ้ายมือนะครับ ของหน้าจอนะครับ ก็จะมีแถบที่สามขึ้นมาเป็นแถบสีเขียวนะครับ อ่า ตัวนี้มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ได้จากการออนไลน์นะครับ ว่าเราออนไลน์เกมนานขนาดไหน ค่าตัวนี้ขีดตัวนี้ก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับหรือลงดันนะครับ ประมาณนั้นนะครับ อ่า เราก็เข้ามาที่เมนูกิลนะครับ จะเห็นได้ว่าถ้าเราออนนานนะครับ จะมีจุดไข่ปลาสีฟ้าๆนะครับ ตรงนี้เราสามารถรับรางวัลกิลได้นะครับ อ่า ก็กดเข้าไปนะครับ แล้วมันจะบอกว่าเนี่ยภารกิจที่เราทำนะครับ มันสามารถแลกอะไรได้บ้างนะครับ อ่า มาจากการลงดันอะไรพวกนี้นะครับ ว่ามันก็จะบอกนะครับว่าเราไปเคลียร์ dungeon ตรงไหนได้รับไอเทมอะไรนะครับ ลอง ตัวนี้ลองขยับอ่านดูนะครับ ว่าเราต้องการใช้อะไรนะครับ เราก็สามารถไปลงดันนั้นนะครับ แล้วเราก็สามารถกดรับนะครับ กดรับเข้ามานะครับอ่าตอนนี้กดรับเข้ามาแล้ว มันก็จะมาอยู่ในคลังส่วนตัวนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ จะเป็นไอเทมพวกนี้นะครับ ส่วนใบสุ่มพวกนี้มัน อาจะเป็น random มานะครับ อ่า อี เอ็กซ์ พี ปีกนะเราก็กดใช้ไปนะครับ คาร์ดนะครับ ค่า Honor Point นะครับ กดใช้เข้าไปนะครับ ปีกนะครับพวกนี้นะครับ แล้ว มันจะมี ไอสีเขียวๆตรงนี้นะครับ มัน จิวตรงนี้นะครับ มันทำอะไรได้นะครับ อ่าตัวนี้นะครับ เมื่อสะสมครบนะครับ เราก็สามารถซื้อของในคลังกิลได้นะครับ ก็เข้าไปที่ เมนูของกิลนะครับ นะครับ เมนูกิลนะครับ แล้วก็ร้านค้ากิลนะครับ ซึ่งนะครับเราก็สามารถนะครับ สะสมนะครับ ว่าเราจะซื้ออะไรในนี้ ตัวไหนที่มันซื้อได้นะครับ ค่าจิวพอมันก็จะขึ้นมาเป็นแถบสีแบบนี้นะครับ หรือว่าแลกตัวนี้นะครับ อ่ามันก็จะมาสามารถไปเพิ่มค่า status ของเรา มันต้องการจิวยี่สิบจิวนะครับ มีระยะเวลาในการตัวนี้ ใช้ใน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ หรือว่า ใช้ ห้าสิบจิวนะครับ ระยะเวลาในการใช้ตัวนี้จะเป็น สาม ชั่วโมงนะครับ ผมจะซื้อเข้ามานะครับ ตัวนี้นะครับ ค่าตัวนี้ก็จะหายไปนะครับ ตามจำนวนจิวนะครับ และและเราก็สามารถ นำมาติดตั้งเพิ่ม stat ตรงนี้ให้กับตัวละครได้นะครับ กดคลิกเข้าไปนะครับ จะสังเกตว่า ใช้รวมกันได้นะครับ อีกกล่องหนึ่งตัวนี้จะซื้อมาใน shop นะครับ เจ็ดพันยี่สิบ บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ มาเจอกันคลิปหน้านะครับ หวังว่าหลายคนคงหายข้อสงสัยนะครับ ว่ามันทำอะไรได้นะครับ อย่าลืม ตั้งตัวละครหลัก นะครับ ตรงนั้นนะครับ จะสามารถรับ กล่องตัวนี้ได้นะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ